เห็นเป็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
สีแดงเลย
แม่นค่ะ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครับ
หนู
เดี๋ยวครับหึเอ้าเบ้าเลยครับน้องแอน
ค่ะ
อยู่ไหนโทษโทษโทษ
หนูเห็นเป็นตัวเลขสามตัวค่ะ สามตัวกับสองตัวค่ะ
ครับ
โอ้ได้ทั้งสามตัวสองตัว
แม่นค่ะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางผ่านมาทางบ้านน้องแอนเนาะบ่าวแอมเคยมาเอาคลิปน้ำเพิ่นปรากฏว่าเลขเข้าครับผมงวดนี้เดินทางผ่านก็เลยบ่พลาดครับผมแวะมาหาน้องแอนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาสอบถามตัวเลขความฝันเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเราไปถ่าชมไปถ่าฟังน้ำกันว่างวดนี้น้องแอนจะให้เลขตัวใดไปเป็นแนวทางประจำของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับผมโอ้แดดมีนเฮากำลังตั้งกล้องครับผม
มามาครับพ่อเทือง
กราบสวัสดีครับน้องแอนกราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เป็นเป็นคลิปแรกของพอเที่ยวเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ะ
ครับ
แต่ว่าบ่าวแอมเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยเราเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจากน้องแอนอยู่เรื่อย
ครับ
งวดนี้เดินทางผ่านก็เลยบ่บ่ผ่านซื่อๆครับท่านผู้ชมเลยแวะเข้ามาหา
ครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับต้องบ่พลาดกับน้องแอนครับ
อืม
นานๆจังฝันเธอได้ครับพ่อเทือง
แม่นบ่
ครับฝันยามใดนี่ออกยามนั้น
โอ้บ่ บ่แม่นได้ทุกวิกบ่แม่นตัว
บ่แม่นครับ
โอ้จันนานจะฝัน
โดนๆนานๆจะฝันครับ
แต่ว่าคันได้ฝันนี่เก้าสิบเก้าจุดเก้า
แม่น ครับผม
เป๊ะเอาครับท่านผู้ชมเนาะฝัน
เป๊ะเลยครับ งวดวันที่เอ้าครับผม
ฝันว่าจังไดครับน้องแอนงวดนี้
ค่ะ คือว่าตอนเช้าค่ะ หนู หนูเตรียมตัวไปซื้อของ ไปซื้อขนมมาเฮ็ดบุญสังฆทานค่ะ แล้วทีนี้ตกเย็นมาหนูก็ฝันค่ะ
อืม
ฝัน ฝันว่าไปทำบุญค่ะ ทำบุญอยู่วัดข้างหลังหนูนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าความเป็นจริงก็จะมีบุญอีดีแม่นบ่ครับ
อืม
แม่นค่ะ
อ๋อ
บุญสังฆทานค่ะ
โอ้
ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็ไปกราบค่ะ ไปกราบพระค่ะ
ไปกราบพระ
แม่นค่ะ แล้วหนูก็เห็น แนมไปเห็นตัวเลขค่ะ
ครับ
ใต้ฐานพระค่ะ
อืม
ในความฝันเขาได้ไปกราบพระ
แม่นค่ะ
เราพอดีไปเห็นตัวเลข
ค่ะ
อยู่ฐานพระ
แม่นค่ะ
อื ม
เห็นเป็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
สีแดงเลย
แม่นค่ะ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครับ
หนู
เดี๋ยวครับหึเอ้าเบ้าเลยครับน้องแอน
ค่ะ
อยู่ไหนโทษโทษโทษ
หนูเห็นเป็นตัวเลขสามตัวค่ะ สามตัวกับสองตัวค่ะ
ครับ
โอ้ได้ทั้งสามตัวสองตัว
แม่นค่ะ
อืมก็คือว่าเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
คนเฮาเพิ่นกำลังจะมีงานเนาะอยู่ในวัดเนาะ
มีงาน
กำลังจะเป็นบุญเป็นศีลก็จะไปซื้อของมาไว้เตรียมที่จะเฮ็ดโรงทาน
ครับ
คนเฮาจะทำบุญมันก็เริ่มจะมีมีบารมีเนาะ
ครับผม
ก็แนมเห็นสิ่งอหย่างล่ะเขาเอิ่นจะเอิ่นว่าจะมาเห็นตัวเลขตัวโชคตัวลาภมาฝากพี่ฝากน้อง
ครับ
ที่มีโชคมีลาภก่อน
แม่นครับมี
ก่อนเฮาจะได้ทำบุญก็ได้ได้เนาะ
ครับผมพอเทืองครับ
เพราะว่าขนมก็ซื้อมาแล้ว
ได้กินอยู่บางหัน
<laughs> ซื้อมาแล้วเพราะเที่ยงกับบ่าวแอมก็จัดการคนละถุงแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม ครับ
เอาบ่าวแอมถามมาจังไดอีก แต่ว่าได้ได้ตัวเลขได้เราว่าเขาก็ได้สองตัวสามตัว
มีจักตัวครับเลขสองตัวหรือสามตัวครับ
มีทั้งเลขสามตัวกับสองตัวค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลยครับพ่อเทือง
อื ม
สามตัวแดงสองตัวสองตัวเนี่ยก็สีแดงคือกัน
แม่นค่ะ
อืมครับผม เห็นจ๊ะๆเลยบ่ครับนี่
แม่นค่ะ เห็นเป็นตัวเลขจ๋าจ๋าเลยค่ะ
ครับบ่มีไผมาบอก
บ่มีค่ะ
พระพระนี่เป็นปางเป็นพระแบบไหนครับ
พระรูปพระใหญ่ใหญ่ค่ะ
เป็นพระองค์ประธาน
ใหญ่เลย
แม่นค่ะพระองค์ประ
พระประธานใหญ่
แม่นขันพระพระองค์ใหญ่ๆนี่จะเป็นพระประธาน
อืม
อืม
องค์สีทองหรือสีขาวหรือสีหยังครับ
สีทองค่ะ
สีทอง
สีทองแต่ว่าตัวตัวเลขนั้นสีแดงยืงคืง
แม่นค่ะ
ครับ
เนาะครับท่านผู้ชม บ่าวแอมกับว่านานๆได้จึงฝันเทื่อหนึ่งถ้าฝันละแน่นอนครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนาะบ่าวแอม
ครับครับผม
เอาตัวไหนเนี่ยน้องแอน เอฟ ซี เพิ่นคือสิมั่นใสอันแอดมินละล่ะ <laughs> มีแต่ถามไปหน้าไปหลังบ่ให้น้องบอกจักเทื่อว่าสิว่า
ครับ ครับ
ค่ะ สามตัวหนูก็เห็นเป็นสี่สองหกค่ะ
สี่สองหก
ค่ะ
อืม
ส่วนสองตัวหนูเห็นเป็นแปดห้าค่ะ
สี่สองหกแปดห้าครับผมท่านผู้ชมสี่สองหกแปดห้าน้องแอนเห็นอยู่ฐานพระเนาะฐาน
ครับ
แม่นค่ะ
พระประธาน ซึ่งในความฝันน้องแอนนั้นเพิ่นได้ไปกราบพระ กะก็คล้ายๆว่ามันมันปนปนปนกันกับความจริงแหละครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเนาะความจริงวัดเพิ่นก็จะมีบุญบุญสังฆทาน
ครับ ครับผม ครับ
เป็นบุญสังฆทานเพิ่นน้องแอนกับแม่นี่ครอบครัวก็ได้ไปซื้อขนมนมเนยเป็นน้ำเป็นหยังมาเตรียมไว้ให้ลงทานแต่ว่าตกกลางคืนมาฝัน
ครับ ครับ
ฝันว่าได้ไปกราบพระในวัด
ครับ
แล้วเห็นตัวเลขเงยหน้าขึ้นเห็นตัวเลข
ครับ
แดงจึ้งคืงว่าซั่น
ครับผม นี่นี่วัดก็อยู่ข้างหลังนี่ครับนี่ประตูโค้งสีสีเหลืองๆประตูโค้งนะครับ
นี่เนาะ แม่นครับนี่วัด
ครับผมกำแพงวัดครับนี่
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
อืม ครับ เกิดเป็นแนวทางเนาะครับพอเทือง
ละ แม่นให้เป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งกันยายน
ครับ
หลังจากเห็นตัวเลขแล้วน้องแอนเฮ็ดจังไดครับผมบัดนี้
บัดนี้หนูก็ตื่นขึ้นเลยค่ะ
โอ
ตื่นขึ้นเลย
้
ค่ะ
โชคดีอยู่บ่าวแอมเห็นตัวเลขยังตื่นเนาะแน่นอนมันก็จื้อได้แล้วคนเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
<laughs> ก็นอนฝันไปเรื่อยๆนี่อาจจะหลงได้ตัวเลขแต่ว่าคันฝันได้ปั๊บตื่นปุ๊บนี่จะจะจำได้
ครับแมน แมนครับผม
อ๋อครับผม สี่ สองหกกับแปดห้าครับผม สี่สองหกแปดห้าตัวแดงจึ้งคืนครับลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้องแอนกับกำลังจะทำบุญคือว่าคือพอเที่ยงเว้านะครับผมบ้านเพิ่นกำลังจะมีบุญสังฆทานก็ได้ซื้อสิ่งซื้อของมาเตรียมไว้เฮ็ดโรงทานไว้ถ้าแจกผู้มาร่วมงานเนาะครับผมเนาะก็ถือว่าเฮาตั้งใจที่จะเฮ็ดบุญอยู่แล้วบารมีมันได้เกิด เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
เฮ็ดให้เห็นตัวเลขแดงจึงคืนครับผม สี่สองหก แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็แปดห้า
ครับ
เอาให้น้องแอนเพิ่นเพิ่นถือให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่บ่าวแอม
ครับผม
นี่ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะถอยออกมาหน่อยหนึ่งเนาะมันมันอยู่ใกล้แล้วมันแนมบ่เห็น
อ่าอย่าบังนะน้องแอนเอาลงจักหน่อยเออ
นี่ครับผม
นี่
สี่สองหกแปดห้า
น้อง น้องแอนคนสวยตัวครับนี่เอฟ
อืม
ซี เพิ่นถามหาหลายตัว
โอ
ติดตามน้องแอนให้แน่ว่าสันคนสวยนะครับ
แมนบ่
ครับผม
พอเที่ยงบ่ได้เคยมาจักเทือ
ยิ้มแน่ๆสองสามโอเคครับ
นี่ สี่สองหกแปดห้าเด้อครับท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบตัวใดชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพอเที่ยงกะแอดมินของเฮานี่ละว่าง่ายๆก็มาเข้ามาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเนาะบ่อยแอมเนาะ
ครับผม
แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมสนับสนุนรัฐบาลซอยเสียภาษีซอยกันเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านใดมีโชคกะอย่าลืมครับผม
ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกัน เอาครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องแอนครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่แบ่งปันตัวเลขเด็ดให้ เอฟ ซี ได้ไปไปเป็นแนวทาง สี่สองหกแปดห้าเป็นตัวเลขของน้องแอนที่เพิ่นฝัน ตัวเลขขึ้นอยุฐานพระตัวบักใหญ่แดงจึงคืงอย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมเพราะว่า ใกล้ๆมือมามันผัดสิลืมเนาะครับผมเนาะถ้าเอาแคปหน้าจอไว้ก็อาจจะบ่ลืมเอาครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะ สี่สองหกแปดห้าด้วยครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี่พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับตัวเลขของน้องแอนสี่สองหกให้มันออกตรงๆของงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะครับผมเนาะให้ตรงๆเต็มๆให้
ครับผม
เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุขทุกคนได้จับเงินแสนเงินล้านกันตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับ